ผมจะ ถามหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับว่า ในขณะที่หลวงพ่อมหาพันธ์เพิ่น มรณภาพไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วหลวงพ่อมารับหน้าที่แทนคือเป็นเจ้าอาวาสแทนนะ
อืม
คิดง้อบ่ครับว่าคิดว่าที่สร้าง อ่าสิ่งต่างๆในในวัดเนี่ยสำเร็จเนี่ยครับเพราะมันต้องใช้ทุนอย่างมหาศาลนะครับ
อ๋อก็ก็งออยู่ที่แรกว่าจน เฮ็ดจังได๋หลวงพ่อจากไปแล้วเฮาสิเฮ็ดแล้วเพราะว่า ทุกอย่างมันยังยังบ่ทันแล้วจักอย่าง
ครับ
โบสถ์ก็ยังบ่ทันแล้ววิหารโกฏก็ยังบ่ทันแล้ว นั่นนั่นก็แต่ว่าอาศัยพ่อญาติแม่โยมเขาบ่ถิ่มนะ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเพิ่นก็ซอยหามาให้
ครับ
ในที่สุดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆในก็ จนฮอดซุมื้อนี่
อืม
มันก็ได้แล้วไปแล้ว
ครับ
ก็อาศัยบารมีของหลวงพ่อน่ะ
อ๋อ
ที่เฮ็ดมณฑปบรรจุสังขารเพิ่นไว้และก็หลวงพ่อชินราช
ครับ
จำลองจากวัดพิโลกก็มาไว้นี่ก็ผู้ใดมากก็ศรัทธาเลื่อมใสก็ทำบุญ หยอดตู้
แล้ว หลวงพ่อสวัสดิ์คิดว่าครับว่า วัดนี้สิเป็นหนึ่งใน สองของอำเภอด่านซ้ายที่ว่าคนมาหนึ่งจะต้องไปอาบกราบนมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์แล้วก็ต้องขึ้นมากราบพระพุทธชินราชในวิหารของวัดอ่าเนรมิตวิปัสสนาแห่งนี้เนี่ย
ก็ก็คิดอยู่โดยเฉพาะกับ เจตนาเบื้องต้นของหลวงพ่อ ที่ให้สร้างวัด
ครับ
ให้สร้างโบสถ์ใหญ่
ครับ
สร้างโบสถ์เพิ่นได้มีปัญหาถามอยู่ว่า เฮ็ดจังไดโบสถ์สิเลี้ยงพระสงฆ์องค์เณรอยู่ได้ จังซี่
ครับ
แล้วก็เฮ็ดจังไดเฮ็ดแล้ว พวกนกบ่มาอาศัยคือหม่องอื่น
ครับ
มาก็เลยบอกว่าบ่ยากหลวงพ่อ
อืม
คือเฮ็ดเฮ็ดสร้างให้ใหญ่
ครับ
ใหญ่ แล้วก็หาหาศิลาแลงมาก่อ
ครับ
ให้มันเป็นคือของเก่าว่าต้องมาตกมาแต่งแปลงสีอย่างต่างๆให้มันเป็นธรรมชาติสินะ
ครับ ครับครับ
เพิ่นก็เออเอาได้บ่ยากว่าซี่
ครับ
อันสองก็คือ เฮ็ดแล้วนกบ่อาศัยก็เลยบอกบ่ยากหลวงพ่อเฮาอย่าไปเฮ็ดคือเพิ่นเฮาเฮ็ดคือเฮาจังซี่นะ
ครับ
เฮาเฮ็ดคือเฮาในที่สุดก็ แต่ว่ามันก็มีอยู่แน่ดอกเพราะว่า มาติดลายหน้าบันเนี่ยเพิ่นเอาออก
ครับ
มันออกห่าง
ครับ
มันก็เลยเข้าไปอาศัยอยู่ได้
อ๋อมันมันไป
มันเป็นเซรามิกนะ
เออมันมันมันไปซ้นนะครับเนาะ
เนี่ยมันเป็นซนอยู่ได้
แล้วพื้นเนี่ยครับพื้นนี่ไผ่มากระชมจังนะครับเป็น เป็นพื้นอาหินแกรนิตเอามาจากไหนนะครับ
นี่หินแกรนิตอันนี้หินแกรนิตเมืองเลยได้นี่
ฮะ
หินแกรนิตเมืองเลย
เป็นวัสดุของเมืองเลยนะครับ
ของเมืองเลยเขาเอาไปเลื่อยอยู่ทาง
อ๋อ
จะเชิงเศร้าพุ่นนะ
อ๋อครับครับ
ครับนี่มีโยมยังซื้อยังเพิ่นดอกลืมซื้อโยมที่เพิ่นอยู่นี่แหละเมืองเลยนะ
ครับ
เพิ่นมีบอยด้วยอยู่ในเมืองเลยเขา
อ๋อ
มีแรงอยู่
เอาหินนี้ไปให้เขาเลื่อยมา
อ่าก็เลยมา
แกนี่สีดำนี่มีบอกครับมึงเลยนะ
บ่บ่บ่มีอันนี้อันนี้เอามาจากทางอื่น
อืม โอ้ทางเนื้ออื่น
นี่แต่อันสีอันนี้แหละ
ครับ
ดอก
ทีนี้อ่ายังเสานะครับเสาแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ ไผ่เป็นผู้ออกแบบเดียวครับ
อ๋อ เสานี่ก็คือ แต่ว่าเลยออกแบบแต่ว่าการปิดหลอกปิดไล่อาศัยสร้างเขานะ
โอ้
ก็
อาศัยสร้างครับ
ลงรักปิดทองอาศัยสร้าง
อืม
มันเป็นลายของเสา
ลายของเสาโอ้เลย เขาก็เขาก็งึดกระจังว่าเสานะครับ
อ่านั่นแหละแค่โดยเฉพาะกับหลวงพ่อเพิ่นมักจังซี่
ครับ
เพิ่นว่าสิสร้างโบสถ์คนบ้าเขามาสิหายบ้า
อ๋อครับครับ
แต่ว่าเพิ่นจากไปก่อนเลยสร้างบ่ได้คือเพิ่น
ครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยหลวงพ่อสวัสดิ์เนี่ยตอนนี้คิดว่า วัดเขานี้ยังต้องมีอย่างเพิ่มเติมเนี่ย
อ๋อ ของเพิ่มเติมมันก็ มันมันยังมีแต่ซ่อมแซมนั่นล่ะ
โอ้ซ่อมแซม
มันก็มีเพิ่มเติมก็คือ เนี่ยศาลาหมู่นี้มันอยู่ไกลฝั่ง
อ๋อครับครับ
อยู่ไกลฝั่งนะฝนตกมานะ
มันเสาะ
ดินมันเซาะมันสไลด์
ครับยาน ครับ
มันสิมาฮอดแล้วเฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดกำแพงกันดินได้อย่างนี้
อื
มันต้องใช้งบประมาณหลายขนาดนี้
ม ครับ
นี่แหละมันพอสำคัญ
ในแต่ละเดือนนี้ก็สิมีอ่าในหน่วยราชการเอกชนอย่างมา มาใช้สถานนี้เป็น
มันก็มาอยู่เป็นบางอันนี้
ป ปฏิบัติธรรมนะครับ
มันก็มา บ่ค่อยขาดดอก
โอเคคาดนะครับ อ่าประวัติหลวงพ่อสวัสดิ์นี่ บ้านเดิมอยู่ไหนครับ
อ๋อมาอยู่ที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แล้วเพศอะไรจะค่อยมาได้มาอยู่กับ หลวงพ่อมหาพันธ์
คือในในเบื้องแรกคือตั้งแต่มาบวชแล้ว มาบวชก็บวชอยู่ วัดอัมพวันหนองม่วงตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
บวชอยู่หันสามปีปีสี่ก็เลยออกไป หา ศึกษาทางอื่นก็ไปพูดอยู่ทางจังหวัดพิจิตร
ครับ ครับ
แต่ไปก็เลยไม่ได้ศึกษาดอกเพราะว่า มัน มันบ่พร้อมนั่นดอก
ครับ
ก็เลยไปอยู่พิจิตรนั่นสองสามปี
ครับ
คิดไปคิดว่าโอ้อยู่ซื่อๆตอนเลยแวะมา
ครับ
อยู่ลมสักเพชรบูรณ์นี่
ครับ
ปีสองพันร้อยสิบสามอย่างนี้ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนจนได้ ฮอด สองพันร้อยสิบห้า หลวงพ่อเพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่
ครับ
มาจำพรรษานำ
ครับ
เพราะว่ามีแม่ชี แม่ชีเพิ่นไปหับ
ครับ
หับมาให้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานสอนวิปัสสนา
อ๋อครับ
เลยไปพักอยู่วัดศรีบุญเรือง
ครับ
ก็เลยได้ศึกษาธรรมกับเพิ่น
ครับ
ก็เลย เกิดศรัทธา เกิดศรัทธา ในการปฏิบัติธรรมของเพิ่นก็เลย บอกเพิ่นว่าถ้าหลวงพ่อกลับไป ผมมีโอกาสสิไปขอปฏิบัตินำจังซี่นะ
อ๋อ
พอดีเพิ่นออกพรรษาแล้วเพิ่นกลับรัตนะกลับสุรินทร์
ครับ
ทีนี้อาตมาก็เลยเรียนสอบ สอบประโยคสามมันนะ
ครับ
สอบบาลีทำสามประโยค
ครับ ครับ
แล้วก็ที่แรกก็ว่าสิบ่ไปดอก
ครับ
ปี สองพันร้อยสิบหก
ครับ
พอดี ไปเรียนประโยคสี่ต่อ ใกล้สิออกใกล้สิเข้าพรรษาเลยล่ะ
ครับ
คิดไปคิดมาคิดเห็นคำที่เว้า กับหลวงพ่อก็เลยสละจากการเรียนไปอยู่กับเพิ่นอยู่คุณรัตนะ
ครับ
ไปอยู่กับเพิ่นตั้งแต่ปีสองพันร้อยสิบหก จนฮอด ฮอดสองพันร้อยยี่สิบเอ็ด
ก็มาพี่
คิด จนเพิ่นออกจากหันน่ะ
ครับ
แม้แต่นั้นหลวงพ่อเพิ่นไปปฏิบัติกับเพิ่นเพิ่นนั่งเจ็ดมือเจ็ดคืนนี่
อืม
ที่แรก
เพิ่นชั้นหนึ่งบ่ครับเจ็ดมื้อเจ็ดคืนน่ะ
นะบ่บ่ฉันหยังเลย
อ๋อ
คืนที่แรกเพิ่นก็นั่งสามมือสามคืน ครั้งที่สองนั่งห้ามือห้าคืนครั้งที่สามนั่งเจ็ดมือเจ็ดคืน ที่เพิ่นนั่งที่แรก
ครับ
ห้ามือห้าคืนเพิ่นว่า เพิ่นนั่งเพิ่นว่ามีจุดประสงค์คือสินั่งซอยเหลือ บ้านเมืองบ้านเมืองกำลังเดือดร้อนในตอนนั้นบ้านเมืองกำลังเกิดนะ
อ๋อ
เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายทาง
การเมือง
การเมืองนะ
อ๋อครับ
จะมีการยึดอำนาจยึดอำนาจอย่างกันอย่างนะ
ครับ
สมัย สมัยเสนีหรือคึกฤทธิ์เนี่ยสองพันร้อยสิบเก้าอ่ะ
ครับ ครับสิบเก้า
อืม นั่นเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็เลย นั่งซอย
แล้วครั้งที่สองเลยครับ
เจ็ด นี่แหละอันนั้นครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ครับ
วันนี้มันก็เลยว่าท่าน สงบเพิ่นก็นั่งอีกเป็นครั้งที่สาม
ครับ
เมื่อ นี่แหละพอออกพรรษาแล้วทอดกฐินแล้วยังแล้ว เพิ่นก็เลย นำ พระสงฆ์องค์เณรทางแม่ชี
ครับ
รวมแล้วก็เจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าลูกเก้าคน
ครับ
ออกไปพักอยู่ที่ สุวรรณภูมิอยู่หันเดือนหนึ่งว่า เดือนหนึ่งปีใหม่เนาะไปปีใหม่หัน พอหลังหันว่าก็จึงได้เดินธุดงค์มา ทาง ไปทางชนแดนไปพักที่ใดไปพักอยู่ชนแดน
ครับ
หลังจากนั้นก็จึงกลับ ย้อนมา มาลมซักก็มานี่เมืองเลยมาด่านซ้ายเมืองเลยนี่
มาสาย
เลยมาพักอยู่ที่วัดพระธาตุศรีสองหลัก
ครับ
แล้วก็ได้ขึ้นมาหา ที่พักที่ถาวรคือมองนี่
ครับ
มองผู้เปื่อยนี่นะฮะ ตั้งวัดเป็นแต่วัด วัดหัวนายุ่งวัดบ้านหัวนายุ่ง
อ๋อได้อยู่
ไปหลังมาเพิ่นก็เลย เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเนรมิต
นี่ละมิต
เนรมิต
อ่าเพิ่นเพิ่น เพิ่นนั้นบ่ครับ ก่อนสิมาอยู่นี่เพิ่นได้นั่งวิปัสสนา
หลวงพ่อเพิ่น เพิ่นนั่งอยู่ที่หนึ่ง
เพิ่น อ๋อ
มานั่งอยู่เนี่ย
ครับ
นั่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
นั่งเจ็ดมื้อเจ็ดคืนในตอนนั้นญาติโยม เริ่มการหูจักเกิดศรัทธากับเพิ่น
อืม
จนเพิ่นก็มาทอดกฐินแน่ทอดผ้าป่าแน่ จนได้สร้างโบสถ์นั่นแหละสร้างโบสถ์ญาติโยมว่า พากัน ทำผ้าป่าทำกฐินมาทอดถึงการถึงถึงฤดูกาลของมันนะ จน
จากเป็นสำนักสงฆ์น้อยๆจนกลายเป็น
ให้จนเออเป็นวัดที่สมบูรณ์นะนะ
วัด สมบูรณ์
เป็นวัดที่
มีวิหารถือว่าเป็น
มีวิหารมีโบสถ์มีศาลา
ครับ
มีกุฏิหมดทุกอย่าง
ครับ ครบบริบูรณ์นะครับ
ครบบริบูรณ์
ครับ ครับมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาอ่า กราบนมัสการหลวงพ่อสวัสดิ์ในเป็นมื้อมงคลครับมื้อนี้นะเพราะว่าอาจเป็นมื้อสำคัญกับหลวงพ่อคำพันธ์ผู้ริเริ่มวัดแห่งนี้อยากให้เว้านิดหนึ่งครับมื้อนี้ครับ
เออ เออเออนั่น วันนี้พอดีมื้อนี้วันที่ห้าแต่ก่อนนั่นนะข้าวเมื่อเพิ่นมี ชีวิตอยู่เป็นวันคล้ายวันเกิดของเพิ่น
ครับ
และทุกปีก็ลูกศิษย์ลูกหาทางพระทางญาติโยมซอยร่วมกันได้จัด ถ้า ทำบุญอายุของเพิ่นในวันที่ห้า
ครับ
พฤษภาคมของทุกปีหลังจากนั้นว่าเพิ่นมรณภาพลูกศิษย์ลูกหาทางพระ ทางญาติโยมก็บ่ได้ลืม
ครับ
ก็เลยมาจัดเป็นวันกตัญญูบูรพาจารย์
อ๋อครับ
เพื่อระลึกถึงคุณของเพิ่น
ครับ
มื้อนี้ก็ได้จัดผ่านไปแล้วญาติโยมเขาก็ให้ความสนใจมา ทำบุญทำทานกันหลายพอสมควร
ผมเห็น แขกจาก
อืม
บ้านอื่นเมืองอื่นก็มาหลายครับ
เออ คุณละมาจากทั้งอื่นหลาย
ครับ
จากกรุงเทพแน่สมุทรสาครสมุทรปราการมาจาก ระยองก็มีมาจากชนแล้ว มาจากจันทร์หลายอยู่
ครับ ครับก็มื้อนี้ผมได้รับความเมตตาจาก หลวง พ่อสวัสดิ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อมหาพันธ์ ได้เริ่มจากสำนักสงฆ์น้อยๆ จนว่าฮอดมื้อนี้นะถือว่าเป็นวิหารศิลาแลงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ถ้าบ่เว้าเรื่องถึงมูลค่านั้น บ่รู้ว่าสิเอาหยังมาเปรียบเทียบ เพราะว่าบ่สามารถที่ ประเมินเป็นราคาได้ แล้วก็ ด้านซ้ายอย่างนี้ถือว่าเป็นเมืองสัจจะไมตรี นอกจากจะมีองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์เป็นสัญลักษณ์แล้ว ก็ยังมี วัดเนรมิตวิปัสสนา ซึ่งเป็นสถานที่จำลองของ องค์พระพุทธชินราชจำลอง เขาบอกว่ามีความสวยสดงดงาม บ่แพ้ ของจังหวัดพิษณุโลก แต่ละมื้อแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละปีก็ มีคนหลั่งไหลนอกจากจะกราบองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์แล้วก็สิ่งที่คาดบ่ได้ก็คือวัดป่าเนรมิตวิปัสสนาครับ มื้อนี้ผมได้มีโอกาสมากราบเจ้าอาวาส กะ บุญกุศล ที่ได้กระทำนี้ผมก็อยากเผยแพร่ให้กับ พี่น้องชาวพุทธศาสนาทั่วโลกได้มีโอกาสได้รับรู้ประวัติ ว่าวิหารศิลาแลง ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ครับ เพราะว่าเท่าที่ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสก็บ่เคยเห็นบนใดใหญ่เท่านี้ แล้วก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่มาฝึก วิปัส สมาธิปฏิบัติธรรมของจังหวัดเลย และของคนทั่วไปที่มาใช้สถานที่นี้ครับนมัสการครับ
อ่า